สวัสดีครับ ผมหมอกฤษรัตน์ หิรัญยศิรินะครับ ประธานกรรมการบริษัท MTS Gold แม่ทองสุกครับ สำหรับแบรนด์ เอ็ม ที เอส แม่ทองสุกเราเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมผลิตทองคำซึ่งแม่ทองสุกเราเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมค้าทองคำทั้งค้าปลีกค้าส่งแล้วก็เป็นโรงงานด้วย สำหรับภาวะโลกในปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่ MTS แม่ทองสุกเราช่วยรักษาก็คือ ลดโลกร้อนนะครับ ก็คือการนำรีไซเคิลทองคำแม่ทองสุกเรามีโรงงานที่ทำการรีไซเคิลทองเก่า ให้เป็นทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์เดียวที่มีความสำคัญและโดดเด่น ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก นั่นก็คือ MTS แม่ทองสุก อันที่สองก็คือการช่วยเรื่องของภาวะ green green คือก็คือเราจะเห็นได้ว่าโรงงานของ MTS แม่ทองสุกนั้นเนี่ยเราได้รับรางวัลจาก เอส เอ็ม อี ได้รับรางวัลจากหลาย ๆ องค์กรในเรื่องของ Green Energy ไม่ว่าจะเป็น Solar Energy หรือการที่จะปลูกพืชเพื่อลดคาร์บอนนะครับ ดังนั้นในเชิงของการพัฒนาปรับปรุงและช่วยโลกใบนี้เนี่ย MTS แม่ทองสุกเราช่วยเรื่องของ Recycle และก็ช่วยเรื่องของ Green Energy เพื่อที่จะทำให้โลกเรานั้นมีความน่าอยู่และผาสุกยิ่งขึ้นกว่าทุกวันนี้ครับ